ดีค่ะพบกับช่องละมัยครูไทยบ้านๆค่ะครบกำหนดแล้วเนาะค่ะกำหนด15มื้อที่เฮาบอกไว้ว่าเฮาอิหยังไว้ในกล่องนี้ค่ะปลูกบัวแดงเนาะค่ะมื้อนี้ก็ถึงกำหนดที่เฮาสิเปิดเบิ่งแล้วค่ะว่าบัวแดงของเฮามันสิเป็นจั่งใดค่ะมาเลยค่ะมาเปิดดูพร้อมๆกันค่ะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแฮง ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ มันสิออกมาจั่งใดโอ้โอ้โอ้อะค่อยๆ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 แง้มเบิ่งค่ะเป็นจั่งใดค่ะเป็นจั่งใดค่ะ งามบ่อู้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 ว้าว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 สวยงามมากเลยค่ะ ว้ายเบิ่งขาวจูนพูนแดงจึ่งขึงเลยค่ะ โอ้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 ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแฮงประสบความสำเร็จแล้วค่ะประสบความสำเร็จแล้ว เดี๋ยวคุณละไมสิไปสั่งอีกค่ะสิสั่งหัวบัวมาซื้อมาปลูกอีกค่ะ วีงามค่ะงาม ปลูกง่ายงามแดง ว้าเอาค่ะเอาบัดทีนี้เรามาเก็บเนาะค่ะมาเก็บกันค่ะเอาชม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 ความงามก่อนค่ะ อู้เอาเบิ่งใกล้ๆค่ะใกล้ๆค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบว่าเพิ่นมืดๆแน่เนาะค่ะแสงบ่มีก็สิในกล้องก็สิบ่ค่อยงามแหมค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วงามแรงค่ะอุ๊ยแม่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเก็บแบบนี้บ่ล่ะ ว่าสิเฮ็ดหักเบิดซะล่ะ <laughs> เอาค่ะเอาสิตั้งกล้องเด้อค่ะบัดตานี้ค่ะ จะตั้งกล้องเก็บล้างทำความสะอาดกันเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่นี่ เป็นจั่งใดค่ะพอได้บ่ เดี๋ยวคุณละไมสิพาล้างพาทำความสะอาด ค่ะ นะคะเนาะก่อนอื่นเปิดน้ำก่อนค่ะเปิดน้ำก่อน เพิ่นก็บอกว่า ให้เปิดน้ำใส่ให้ตักน้ำเก่าออกเพิ่นว่าจั่งซั้นค่ะ หรือสิหักเบิดก่อนนี่ แบบใดน้อนี่ เอาลองเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นว่าให้เอาน้ำเก่าออกค่ะมันจั่งสิบ่เหม็นเพิ่นว่าจั่งซั้นค่ะ หรือบ่ซั้นก็เปิดน้ำไล่น้ำเก่าออกเราก็ตักไปนำเลยเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ตักน้ำออกไปด้วย อย่าหักเด้ออย่าหักเด้อ อุ้ยเลยสิหักเบิดก่อนค่ะ แบบใดนี่ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้บ่นี่ <laughs> คุณละไมก็บ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะ ทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้ค่ะ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ อุ๊ยแต่ว่าได้ต้นงามขนาดนี้ต้นใหญ่ขนาดนี้15มื้อขนาดนี้นี่ ส่ำนี้ก็ภูมิใจที่สุดแล้วค่ะ ประสบความสำเร็จที่สุดแล้วค่ะ โอ้ยตื่นเต้น ดีใจแฮงค่ะบ่รู้สิเว้าความใด รอเบิ่งรสชาติค่ะคราวนี้ค่ะ เราปลูกได้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ แต่ว่ารอดูตอนสิไปกินเนาะค่ะ ว่ามันสิเป็นรสชาติแบบใดค่ะ จริงๆแล้วถ้าแบบว่าเรามีตรงที่ปล่อยน้ำออกก็สิดีเนาะค่ะเนาะ ปล่อยน้ำตัวเก่าเขาทิ้งออกไปเนาะ ทีหลังเราต้องเฮ็ดที่ให้เขาปล่อยน้ำทิ้งออกไปด้วยเนาะ จะได้สบาย จ้า ก็น่าจะเก็บแบบไหนล่ะ เพิ่นเก็บแบบใดกันคะ เนี่ยเหรอ เอาขึ้นมาเป็นหัวๆอย่างนี้เหรอคะ แบบนี้ใช่ไหม <laughs> ก็สิบ่หักเบิดบ่ค่ะ เพิ่นเก็บแบบใดล่ะบัดนี้ ยกขึ้นมาทั้งพวงเลยเหรอ เดี๋ยวเด้อค่ะ หาวิธีการก่อนค่ะ น่าจะแบบนี้เนาะ ยุงก็หลายหลายค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยุงหลายค่ะ เพราะว่าบ้านครูละไมอยู่ในป่าเนาะค่ะ เป็นป่าค่ะ นี่ไง อ๋อ แล้วก็ทำความสะอาดไปเลย นี่ค่ะ สวยๆ ขาวๆ ว้าว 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 นี่เลย ว้าว งามเนาะค่ะ งามแฮง เสร็จละหัวเพิ่น คุณครูละไมก็ยอมรับเนาะค่ะ ว่าบ่เคยเก็บอีหลีค่ะ บ่เคยเก็บที่แบบนี้เนาะค่ะ ก็ครั้งแรกที่เก็บค่ะ สิเก็บตามกระเยิมนี่แหละเด้อค่ะเด้อ ว้าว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  ทุกคนต้องมีครั้งแรกเสมอค่ะ เดี๋ยวครั้งนี้เราเก็บไม่ถูกวิธี เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะรู้วิธีเก็บเองแล้วเนาะ ทุกอย่างคือประสบการณ์ค่ะ แบบนี้ไหมอะ โอ้ คนที่เก็บเป็นกะขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คุณครูละไมบ่เคยอีหลีค่ะ บ่เคยเก็บออกจากตัวนี้ค่ะ ว่าเพิ่นจะต้องเก็บกันแบบใด โอ้ยยุงหลายแฮงค่ะ สู้ยุงบ่ไหวแล้วค่ะ สู้ยุงบ่ไหวแล้ว นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิขออนุญาตไป หาทายากันยุงก่อนค่ะ ฉีดยากันยุงก่อนบ่ไหวเนาะค่ะจั่งสิมาทำความสะอาดมาเก็บใหม่ค่ะ นี่เลยค่ะ จ้า นี่จ้า บัวแดงสวยๆของเรานะคะ สวยจริงอะไรจริงค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูละไมก็สิ ขออนุญาตไปหายากันยุงมาจุดมาฉีดยากันยุงก่อนค่ะ เพราะว่าสู้ยุงบ่ไหวค่ะ นี่นะคะ อะค่ะมื้อนี้ก็มาชมบัวแดงกันเนาะค่ะว่าคุณครูละไมก็ปลูกได้แบบว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ